ดีครับ เราจะเริ่มต่อเลยไหมครับหรือว่าปัญหาเก่าช่างมันปล่อยมันไปก่อน
นั่นครับ
คือผมอยากจะพูดอยู่นิดนึงนะครับติดอยู่นิดนึงเมื่อคราวที่แล้ว พอดี อาจารย์ชนะพลอุปมาไอ้ความเป็นไปของ อารมณ์ครับ อุปมาเหมือนแมงมุมนะครับซึ่งผมก็ลองไปอ่านดูอย่างที่อาจารย์ธนพลว่าในอัตสาลินีนะครับ ท่านก็พูดถึงไอ้แมลงมุมนี่แหละนะครับตอนที่ท่านพูดถึงเรื่องนี้ ท่านพูดถึงท่านจะกำลังอธิบายเรื่องปัญจทวารวิถีอยู่ไอ้ความเป็นไปปัญจทวารวิถีเป็นยังไงนะครับ จริงๆเนี่ยก็คือ เรื่องท่านก็ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดเป็นไปอย่างนั้นก็คือเป็นไปทางทวารห้า อย่างการเห็นภาพเป็นต้นเนี่ยภาพก็มากระทบประสาท ใช่ไหมฮะเป็นเหตุให้ภวังค์ไหว แล้วก็เป็นเหตุให้ไอ้ตัวแมลงมุมเนี่ยท่านเปรียบเหมือนเอาปัญจทวาราวัจนะไปปรารภอารมณ์ที่เป็นเหตุให้ภวังค์ไหว นะครับก็จะพบว่าวิถีจิตที่เป็นไปเนี่ยมันก็มีจิตที่เป็นมโนวิญญาณเป็นจักขุวิญญาณนะครับแต่ก็เป็นไปในอารมณ์ในคราวเดียวกัน คือในตอนที่รูปนั้นยังเป็นปัจจุบันอยู่นะครับ เป็นอย่างนั้น เพียงแต่บางคำพูดอาจจะเราเข้าใจคลาดเคลื่อนกันว่าเป็นไปสองวิถีอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ใช่
ที่อาจารย์ณพลพูดเนี่ยก็เคยบางคนฟังก็จะงงผมฟังก็ยังอาจจะจับความผิด ฟังก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเป็นสองวิถีก็เลยกังวลเรื่องนี้นิดนึง
โอ้ไม่ใช่ ครับ ไม่ใช่นะฮะสองวิถีเกิดไม่ได้นะฮะ ถ้าเกิดก็ต้องเกิดวิถีเดียว นะครับเพราะว่าจิตเนี่ยเป็นไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปที่จริงอะที่ว่าวิถีวิถีเราก็มาเรียกกันเอง ที่จริงไม่มีจิตอะไรที่ขึ้นวิถีเลย นะฮะจากภวังค์แล้วก็ดับไป พอดับไปแล้วอาวัชนะก็คือปัญจทวาราวัชนะก็เกิดขึ้น แล้วก็ปรารภอารมณ์นั้นแล้วก็ดับไป นะฮะผมถึงได้บอกว่าไอ้แผนภูมิที่ผมแจกให้เนี่ย มันเหมือนกับเป็นการที่เรามาจับเอาจิตเนี่ยมาแช่แข็ง ให้เห็น จริงๆแล้วเนี่ย ที่เราเรียกว่าขึ้นวิถีก็ไม่มีอะไรที่ขึ้นวิถี เพียงแต่ว่าเขาใช้ศัพท์ว่าขึ้นวิถีก็เพราะว่ามีการรับรู้อารมณ์ที่เป็นปัจจุบันนั้น เมื่อรับรู้อารมณ์ที่เป็นปัจจุบันนั้นก็เรียกว่าขึ้นวิถีเท่านั้นเอง นะฮะก็เพราะฉะนั้นไม่ใช่นะฮะอารมณ์มากระทบสองทวารไม่ก่อนไม่หลังท่านว่าอย่างนั้นคือพระอรรถกถาท่านว่าอย่างนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดวิถีสองวิถีขึ้นมาไม่ใช่นะฮะ ถ้าเป็นไปทางจักขุทวาร นะครับก็ต้องเป็นไปทางจักขุทวารแล้วก็มี วิถีจิตที่เป็นไปกับจักขุทวารนั้น ก่อนเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตลอดสาย ว่า จักขุวิญญาณแล้วก็สัมปติชนะเหล่านั้นเนี่ยนะฮะไปจนกระทั่ง ตกภวังค์ใหม่ อายุของอารมณ์ก็หมดไป แล้วก็มโนทวาราวัชนะก็เกิดนึกถึงอารมณ์นั้นที่เพิ่งหมดไปหมาดๆนั้นขึ้นมาใหม่ เป็นวิถีใหม่ขึ้นมาไม่มีการเป็นสองวิถีนะครับไม่ได้อธิบายอย่างนั้นนะ
งั้
<laughs> เดี๋ยวครับ
นก็โอเคครับ สบายใจแล้ว
สองวิธีที่เขาอธิบายถึงทำนองนี้เปล่าว่าเป็นไปทางปัญจเสร็จใช่ไหมฮะหลังจากปัญจดับลงแล้วอาจจะเป็นต่อเป็นไปในทางมโนอะไร
อ๋อไม่ใช่ครับ ก็คือพอดี ผมไม่ได้เอาภาษาบาลีให้อาจารย์ดูครับแต่อาจารย์ คิดว่าน่าจะแปลผิด นะครับเพราะผมไปอ่านในอัฏฐานีท่านแปลว่าอย่างนั้นจริงๆคือมีคนแปลว่าเป็นไปสองทวารจริงๆ ซึ่งน่าจะเป็นคำแปลที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะเป็นไปไม่ได้ เพราะจิตเป็นไปคราวนิดนึงเนี่ยมันเป็นไปในวิอาศัยทวารใดทวารหนึ่งเท่านั้น ไม่อาจจะอาศัยสองทวารเป็นไปได้นะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาเลอะ
เขาอาจจะอธิบายเชื่อมไปถึงจากปัญจเสร็จใช่ไหมก็ต้องไปต่อในมโนทวาร
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นครับพอดี
ก็พูดว่าสองน่าจะอย่างนี้
ไม่ใช่ครับพอดีในตัวอย่างเนี่ยท่านพูดถึงความเป็นไปในคราวที่เป็นไปทางปัญจทวารวิถีไง ไม่ได้พูดถึงในกรณีอย่างอื่นนะครับก็เลยต้องรอยืนยันกับท่านอาจารย์อีกทีหนึ่ง นะครับว่าจริงๆมันท่านหมายความว่าไงแน่ๆในนั้นนะครับก็พักไว้ก่อนนี่เราเข้าใจตรงกันแล้ว ว่าเป็นไปทีละวิถีนะครับจริงๆเมื่อกี้ที่พูดถึง ก็อย่างอาจารย์ธนพลว่ามันมีสองอย่างก็คือว่าถ้าพ้น จากความเป็นภวังค์ก็คือขึ้นวิถีนั่นแหละ คือรู้อารมณ์อื่นจากอารมณ์ของภวังค์ก็คือขึ้นวิถีนะครับ เป็นอย่างนั้น แล้วอย่างที่พูดถึงว่าจิตมันเกิดขึ้นทีละดวงทีละดวงแม้จะเกิดขึ้นดวงเดียวเราก็เรียกว่าวิถีจิต ก็เนื่องจากเหตุก็คือว่ามันไม่รู้อารมณ์ของภวังค์ไงไปรู้อารมณ์อื่น นะครับ จริงๆไม่ได้แช่แข็งนะครับใช่ไหมคำว่าแช่แข็งแล้วผมงงจริงๆก็คือท่านพูดท่านชี้ให้เห็นภาพความเป็นไปของจิต ว่าจิตมันจะเป็นไปยังไงนะครับ ก็น่าจะจบปัญหานี้สบายใจแล้วนะครับ
ไม่ใช่สองวิถีนะครับถ้าพูดไปโอ้ พูดไปต้องบ่ายเมื่อคราวที่แล้ว <laughs> ถ้าเข้าใจว่าสองวิถีก็ ผมก็ล้มเหลวในการพูดนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ นะฮะ อารมณ์มากระทบสองทวารท่านว่าอย่างนั้น นะไม่ก่อนไม่หลัง แต่ว่ากระทบสองทวารก็จริงแต่ว่าจิตที่เป็นไปก็ย่อมจะเป็นไป นะฮะในลักษณะที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไป ทีละจิตทีละจิตอย่างนั้นทีละขณะอย่างนั้น
ที่อาจารย์ถือว่ากระทบสองทวาร
ก็ไม่
นะคะ ไม่กระทบท ปัญจหรือทางมโนอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ฮะคือกระทบทั้งจักขุทวารแล้วก็กระทบทั้ง
ทาง ว่าจะสู่ปัญจ
ครับเพราะท่าน
ว่าจะปรารภเอาอะไรต่าง
อุปมาเหมือนกับนกที่ว่านะฮะนกบินไปเกาะยอดไม้แล้วก็เงาเนี่ยก็ทาบอยู่บนพื้นดิน นะฮะพระคาถาท่านว่าอย่างนั้นก็หมายความว่าอารมณ์มากระทบเนี่ยก็คือกระทบทั้งสองทวารไม่ก่อนไม่หลัง นะฮะ
ผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับถ้าใช้คำพูดนี้ผมก็ยังไม่เห็นด้วยถ้าจะเห็นด้วยเนี่ยมีอย่างเดียวก็คือกระทบสองวัตถุอย่างเงี้ยมันฟังได้ไง กระทบสองวัตถุก็คือว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าไอ้จิตที่เป็นไปอาศัยหทัยวัตถุ กับจิตที่เป็นไปอาศัยจักขุวัตถุเนี่ยมันเป็นไปในคราวเดียวกันได้ตอนที่มีรูปมาถึงคลองทวาร อย่างเงี้ยมันก็น่าจะพูดได้ว่าเป็นไปในสองวัตถุไง
หมายถึงสองวัตถุหมายถึงอะไรวัตถุ
ก็คือว่าจิต ที่เป็นไปทางปัญจทวารวิถีเนี่ยเราจะพบว่าจิตที่เป็นไปนั้นน่ะมันเป็นจิตที่อาศัยวัตหทัยวัตถุก็มีอยู่
ครับ
มันเป็นจิตที่อาศัย จักขุวัตถุก็มีอยู่แต่ความเป็นไปมันเป็นไปในคราวเดียวกันที่รู้รูปารมณ์นั้น นะครับที่ยังไม่ได้เปลี่ยนอารมณ์เลยอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะท่านหมายถึงทวารจริงๆคือมโนทวารและจักขุทวาร นะครับไม่ได้หมายถึงวัตถุ นะฮะ
งั้นขอพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปรอไปดูคำแปลอีกทีหนึ่งว่าแปลว่าไงนะครับเพราะว่าในนั้นแปลอย่างที่อาจารย์ชนะพลว่าจริงๆนะครับ
ครับ
ผมก็งง
ทั้งของมหามกุฏก็แปลอย่างนั้นทั้งของภูมิพโลภิกขุก็แปลอย่างนั้น นะฮะทั้งสองแล้วผมก็เทียบกับบาลีด้วยคือผมไม่รู้ภาษาบาลีก็จริงแต่ภาษาบาลีนี่ก็ไม่ได้ผิดไป ก็คือภาษาบาลีได้จากทางมูลนิธิภูมิพโล นะพอเขาพิมพ์มาเป็นภาคคู่นะครับ
ไม่รู้ลอกกันหรือเปล่าสิครับ
ไม่ลอกไม่ลอกไม่ลอกเพราะว่า ในมหามกุฏ ก็มีแปลผิด นะครับมีบางที่ที่แปลผิดผิดแบบตรงกันข้ามเลย นะฮะส่วนของภูมิพโลก็แปลผิดเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่แปลผิด อย่างพูดถึงเรื่องของมนสิการเนี่ย นะไปแปลว่ามนสิการเจตสิกไปแถมคำว่าเจตสิกเข้าไปเลยผิดเลย ก็มีนะฮะไม่ใช่ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นทั้งคู่เนี่ยต้องอ่านประกอบกัน และก็ถ้าสงสัยจริงๆก็ต้องยกตัวเนี้ยไปถามท่านอาจารย์อีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าอาจารย์รู้ภาษาบาลีดีเนี่ยนะฮะ ก็จะถามท่านได้ท่านก็จะอธิบายได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเพราะว่าท่าน
แปลว่าไงจริงๆ
เป็นอย่างนั้นแต่ว่าอันเนี้ย ไม่ผิดหรอกครับรับรองว่าไม่ผิด เพราะว่า คือกระทบทั้งสองทวารที่อารมณ์กระทบเนี่ยคือกระทบทั้งสองทวารนะฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุเพราะว่าวัตถุเนี่ยในวิถีเดียวกันเนี่ยวัตถุก็ต้องเป็นไป นะฮะถ้าเป็นมโนวิญญาณก็ต้องมาจากหัตถยวัตถุไป แต่ถ้าเป็นมโนธาตุหรือเป็นอะไรอย่างเนี้ยนะฮะมันก็เป็นคนละวัตถุไปเป็นทั้ง จักขุวัตถุแล้วก็เป็นทั้งหัตถยวัตถุ นะฮะเพียงแต่ว่าใจเนี่ย คืออย่างที่ผมอธิบายก็คือว่า จิตเนี่ยที่เรามาเห็นว่าจิตเป็นแต่ละดวงแต่ละดวงแต่ละดวงเนี่ยถามว่าจิตเนี่ยมันคืออะไร จิตมันก็คือใจนั่นแหละใจก็คือจิตนั่นแหละ ถูกไหมฮะมันก็เป็นไปทางใจ ไม่ว่าจะเป็นไปทางใจแต่เกิดจากการที่อาศัยทวาร ที่เป็นจักขุทวารมันก็เป็นไปด้วยใจ นะครับมันไม่ใช่ว่า รูปารมณ์กระทบกับ จักขุทวารนะครับคือจักขุประสาท นะฮะพอกระทบกันแล้วแล้วรู้ขึ้นมาได้ มันจะรู้จากไหน ก็ต้องรู้ก็ต้องโดยต้องมีจักขุวิญญาณ นะฮะจักขุวิญญาณก็คือใจนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านอธิบายท่านก็อธิบายในแง่นี้ว่าทวารทั้งสองเนี่ยและเพื่อที่จะย้ำว่าชวนะเนี่ยเกิดขึ้นทั้งสอง นะฮะชวนะเกิดขึ้นในสองวิถีก็คือหมายความว่าเป็นชวนะที่เกิดขึ้นในจักขุทวารวิถีครั้งหนึ่ง แล้วก็มาเกิด ชวนะอีกครั้งหนึ่งในปัญจทวารวิถี ในมโนทวารวิถี เป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น ท่านอธิบายในแง่นี้ว่าอารมณ์มากระทบทั้งสองทวารอย่างนี้แต่เวลาที่จิตรับรู้ก็ต้องรับรู้ทีละทวารเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ยังมีการยกตัวอย่างด้วยซ้ำว่าใจนี่เร็วนะฮะบางทีเร็วถึงขนาดที่ยกตัวอย่าง อุทาหรณ์ว่าแมลงวันเกิดตายฉับพลันพอบินไปเกาะทั่งแล้วก็ถูกค้อนตีตาย นะครับ ก็เกิด วิถีจิตที่ท่านอธิบายเนี่ยอธิบายว่าเกิดโดยมโนทวารวิถีขึ้นก่อน แล้วก็ไปเจ็บทีหลังก็คือไปเกิดกาย วิญญาณคือเกิดกายทวารวิถีขึ้นตามมาแล้วจึงจะเป็นมรณาสันนวิถี ท่านอธิบายถึงขนาดนั้นก็คือว่ามโนทวารวิถีเนี่ยบางทีก็เกิดขึ้นก่อนด้วยซ้ำ ก่อนที่จะรู้ทางจักขุวิญญาณหรือว่ากายวิญญาณอันนั้นด้วยซ้ำไปเพราะว่า เนื่องจาก เหตุผลจะเนื่องจากอะไรก็เนื่องจากตรงนี้แหละครับว่าทวารที่กระทบเนี่ยมันก็ทั้งสองทวารนั่นแหละก็คือใจนั่นแหละแล้วก็จักขุทวาร ทั้งใจทั้งจักขุทวารนั่นแหละ นะครับที่กระทบ แต่ไม่ใช่ขึ้นวิถีด้วยกันนะฮะขึ้นไม่ได้นะฮะ วิถีจะขึ้นพร้อมกันสองวิถีไม่ได้ นะฮะจะเกิดจิตขึ้นมาสองดวงพร้อมกันไม่มีนะฮะเพราะนั้นก็จะเกิด จากตรงนี้ก่อน เราลองนึกภาพชีวิตของเราปกติเนี่ยนะครับ ภาพก็มีเสียงก็มี นะครับ กลิ่นก็มีบางทีนะครับบางทีก็มีกลิ่นมาด้วยนะครับแต่ว่าอารมณ์ทั้งหลายที่มีมาเนี่ยแล้วเรารับรู้อะไร เราไปรับรู้อะไร เราเลือกที่จะไปรับรู้อะไร เราก็เลือกไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขาเกิดขึ้นเองเป็นนิยาม นะฮะเป็นจิตนิยาม คือเขารับรู้โดยที่เป็นเหมือนกับ อะไรอ่ะคือปัจจัยมันพร้อมอ่ะเมื่อปัจจัยพร้อมปั๊บก็รับรู้อย่างนั้น อะไรที่มีอิทธิพลแก่เราเราก็รับรู้อย่างนั้นไป มันถึงได้บอกว่าเป็นเรื่องของ การที่เรารับ วิบาก นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นทาง ปัญจทวารเนี่ยมันก็คือรับวิบาก ถ้าเป็นอิทธารมณ์ก็เป็นวิบากที่ดี นะครับถ้าเป็นอนิถารมณ์โดยสภาวะเนี่ยก็เป็นวิบากที่ไม่ดี เป็นอกุศลวิบาก ไอ้การที่เรารับตรงเนี้ยมันก็รับแล้วเป็นไปแต่นี่เราลองนึกดูว่าทำไมเราถึงได้เลือก ที่จะรับตรงนี้แล้วก็ไม่รับตรงนี้หรือเปล่าเราไม่ได้เลือกนะฮะมันเป็นไป อย่างนั้น นะฮะเพราะนั้นอุปมาใยแมงมุมเนี่ยท่านก็ต้องการที่จะยกให้เห็นว่าจิตเป็นไป ไม่มีใครมาสั่ง ไม่มีใครที่จะมาจงใจที่จะทำให้เกิดขึ้น เขาเกิดขึ้นโดยปัญจทวารรับรู้ปรารภก่อนแล้วก็จักขุวิญญาณ ตามมาอย่างนั้นแล้วก็ไล่ไปเรื่อยอย่างนั้นโดยที่ไม่มีใครบังคับ นะ เพราะนั้นก็คือการอธิบายก็อธิบายตามพระอรรถกถาผมก็อธิบายตามพระอรรถกถา นะครับซึ่งก็หมายความว่า อย่าไปเข้าใจผิดที่เราเรียนมาเนี่ยผมบอกแล้วว่าที่ท่านอาจารย์พูดมาเนี่ย นะครับท่านก็รวบรวมมาจากตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ไฮไลท์มาให้เรารู้คือผลสรุปมันเป็นอย่างนั้นผมไม่ได้มาสรุปให้เพี้ยนไปจากที่ท่านอาจารย์พูดนะครับเพียงแต่ว่า ความเป็นไปของเขา นะฮะเมื่อเช้านี้
รวดเร็ว
พอดีที่ท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องของพระอภิธรรมที่เราเรียนเป็นประวัติ นะครับไม่ใช่เป็นปฏิปัติคือไม่ใช่เป็นเรื่องของการปฏิบัตินะฮะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของประวัติคือความเป็นไปไอ้ความเป็นไปเนี่ยที่จริงท่านอธิบายไว้ใน พระอรรถกถา นะครับในพระอภิธรรมใหญ่ นะฮะอธิบายความเป็นไปเนี่ยคือเบื้องหลังมีรายละเอียดเยอะมาก พอมาพูดถึงอภิธัมมัตถสังคหะ ก็เป็นเพียงไฮไลท์เท่านั้นเอง นะเป็นเพียง ส่วนสรุปหรือส่วนไฮไลท์สั้นๆนิดเดียวเพราะคัมภีร์นิดเดียวเท่านั้นอภิธัมมัตถสังคหะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะมารู้ถึงความเป็นไป นะครับเมื่อเราได้อ่านอรรถกถาที่เป็นตัวจริงตัวใหญ่เนี่ยนะครับซึ่งก็แปลโดยท่านพุทธโฆสะ ซึ่งแปลวิสุทธิมรรคเหมือนกัน นะที่เขียนวิสุทธิมรรคขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีอะไรผิดกันเลย นะเพียงแต่ขยายความเป็นไปนะฮะ แต่ถ้าหากผมอธิบายแล้วทำให้เราเข้าใจผิดไปอย่างนั้นเราก็มันก็ไม่ควรละไม่ถูกนะฮะผมก็ต้องพยายามอธิบายเพราะว่า ความที่ผมอธิบายนั้นน่ะก็ มันก็ใช้เวลาไปเยอะนะฮะทั้งบ่ายแล้วก็ ถ้าเรายังเข้าใจผิดอย่างนั้นก็ ถ้าอย่างนั้นผมก็ไม่พูดดีกว่ารายละเอียด
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับให้เข้าใจตรงกันถ้าอะไรมาปรับความเข้าใจว่าผมอาจจะฟังผิดหรือคนฟังคนอื่นอาจจะฟังผิด เราจะได้เข้าใจตรงกันว่าไอ้ความจริงเป็นอย่างนี้นะไอ้ความเป็นไปเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเหตุผลที่ว่าต้องจัดห้องเรียนนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับมาคุยกันได้ ไม่ทะเลาะกันแน่นอน
คือถ้าใครสงสัยนะครับก็ขอให้
ต้องถามเพื่อประโยชน์ตัวเองนะครับ
เรียนเอาเหตุผลใช่ไหมไม่ได้มาเรียนเอาอะไร
ใช่ครับ
คือถ้ามีใครสงสัยหรือต้อง อยากจะแสดงความเห็นอะไรขอให้แสดงออกมาผมจะได้เข้าใจว่า
ไม่เข้าใจ
ท่านฟังผมเนี่ยถูกไหมหรือว่าผมพูดไปเนี่ยทำให้เข้าใจผิดหรือเปล่า ถูกไหมฮะเพราะว่าธรรมะเป็นเรื่องยากที่จะมาอธิบาย ให้ละเอียดละออ เพราะว่าเราเองเนี่ยเราก็ ศึกษาแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราเข้าใจถูกตามนั้นไหม นะฮะ ยังมีอีกหลายประเด็นนะฮะที่มีเยอะมากแต่ว่าผมก็ต้องการที่จะอธิบายความเป็นไปไม่งั้นแล้วมันก็ไม่เป็นประโยชน์ที่จะมาพูดพระคัมภีร์นี้ นะฮะถ้า ผมพูดเหมือนกับอภิธรรมมัตตสังหะ
ก็ไม่สนุก
มันไม่มีอะไรต้องพูดผมบอกได้เลยว่าผมก็ต้อง บอกท่านอาจารย์ดีกว่าว่าผมขอลานะ <laughs> ไม่พูดดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่า พระอภิธรรมมัตตสังหะเนี่ยท่านอาจารย์เนี่ยบรรยายได้เยอะมาก
ละเอียด
ละเอียดมากท่านเอาจากอภิธรรมใหญ่มาเยอะมากอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ก็ยังไม่ได้พูดถึงรายละเอียดในความเป็นไปเท่านั้นเอง และนี่ผมก็มีโอกาสก็มาเสริมให้ในแง่นี้ นะครับเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสงสัยไม่งั้นกลายเป็นผมพูดแล้วก็กลายเป็นเข้าใจไปอีกเรื่องนึงทีนี้ยุ่งกันใหญ่เลยความเห็นก็จะกลายเป็นแตกกันไปหมดแล้วก็ กลายเป็นว่าผมเนี่ยเป็นคนพูดแล้วเอาอะไรก็ไม่รู้มาพูดให้ฟัง ก็อย่างนี้ก็แย่เลยผมก็ตัวผมเองก็ไม่ได้กุศลนะฮะแล้ว <laughs> แถมก็ทำให้ท่านเกิดมิจฉาทิฏฐิซ้ำขึ้นไปอีกมันไม่ดีเลยถ้าอย่างนี้ไม่ดีเลยนะฮะ ไม่ใช่นะฮะขอให้เข้าใจให้ถูก
ก็ช่วยกันเรียนนะครับใครสงสัยอะไรก็ถามขึ้นมาไม่ต้องห่วงหรอกครับผมก็ยังนั่งอยู่ผมก็สงสัยผมก็ถามเพียงแต่ว่าผมอาจจะไม่ละเอียดพอในบางประเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องช่วยกัน นะครับก็น่าจะจบเรื่องนี้ นะครับทีนี้มาต่อเรื่องเราดีกว่าพักไปนาน เราก็เรียนเรื่อง กุศลไปแล้วเราเรียนตามชาติใช่ไหมครับกุศลเราก็เรียนมาแล้วใช่ไหมครับถัดมานี่เราก็เรียนอกุศล นะครับมันก็เหลือจิตอีกประเภทหนึ่งที่เรายังไม่เรียน นี่คืออัพยากตะที่เรายังไม่เรียนนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ต้องพูดถึงก่อนว่าเวลาท่านพูดถึงกุศลก็ดีอกุศลก็ดีอัพยากตะก็ดีเนี่ย ท่านแบ่งจิตตามชาติ ใช่ไหมครับเราจะพบว่าตอนที่เราเรียนกุศลเนี่ยมันก็ มีการแบ่งตามภูมิเหมือนกันว่ากุศลมีตั้งหลายภูมิใช่ไหมครับเป็นกามาวจรกุศลเป็นรูปาวจรกุศลเป็นอรูปาวจรกุศล และโลกุตตรกุศลอย่างนี้ก็คือ เป็นกุศลเหมือนกันแต่ต่างกันโดยภูมิเพราะเป็นภูมิต่างกันใช่ไหมครับทีนี้ท่านก็จะมา เอาอาการที่เสมอเหมือนกัน อย่างหนึ่งพบว่าแม้จะมีภูมิต่างกันแต่มีอาการที่เสมอเหมือนกันคือให้วิบากเป็นสุข ให้ผลเป็นสุขท่านก็รวมมาชื่อว่าเป็นกุศลเป็นอย่างนี้นะครับเราก็พบว่าเราก็มีการแบ่งเป็นภูมิเป็นชาติมาเป็นกุศล ถ้าอันไหนให้ผลเป็นทุกข์ให้วิบากเป็นทุกข์ท่านก็รวมมาเป็นพวกเดียวกันว่าเป็นอกุศล นะครับแต่มันมีอีกพวกหนึ่ง นะครับซึ่งไม่ใช่กุศลซึ่งไม่ใช่อกุศลนะครับก็จะรวมเป็นพวกอีกพวกหนึ่งนะครับ ก็มาเรื่องที่เราเรียนนะครับ อาจจะลืมว่าหน้าไหนแล้วหน้า8นะครับท่านก็จะบอกว่าส่วนจิตนอกนี้เป็นอัพยากตจิตมีอย่างเดียว นะครับโดยเป็นจิตที่ไม่ควรแก่วิบาก หยุดอธิบายคำว่าอัพยากตจิตก่อนนะครับ เราต้องจำกัดวงนิดนึงว่าตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องจิตนะครับ เมื่อกี้อย่างที่ผมเท้าความไปแล้วว่าเราเรียนเรื่องกุศลจิตก็เป็น จิตชาติหนึ่งนะครับ เป็นอกุศลจิตก็เป็นอีกชาติหนึ่งนะครับมาอัพยากตจิตเนี่ยก็เป็นอีกชาติหนึ่ง ถามว่าอัพยากตจิตเนี่ยคืออะไรนะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องมาพูดถึงอัพยากตะก่อน นะครับคือ ถ้าคำแปลแปลว่าพระองค์ไม่ทรงพยากรณ์ ว่าเป็นกุศลหรืออกุศล เขาเรียกว่าอัพยากตะนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าอัพยากตะจิตเนี่ยก็แปลว่าเป็นจิตที่ ไม่ใช่ทั้งกุศลไม่ใช่ทั้งอกุศล นะครับก็เป็นชาติเป็นจิตอีกชาติหนึ่งซึ่งมีลักษณะเป็นอย่างนี้ นะครับแม้ในอัพยากตะจิตเองเนี่ย ว่าเป็นชาติแล้วเนี่ยก็ยังมีการแบ่งย่อย เป็นสองอย่าง นะครับก็คือวิบาก และกิริยานะครับ มาอธิบายก่อนว่า วิบากคืออะไรนะครับที่บอกไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลก็จริงนะครับเมื่อกี้บอกแล้วปฏิเสธใช่ไหมครับว่าไม่เป็นกุศลไม่เป็นอกุศล แต่วิบากเนี่ยมีลักษณะที่ต่างจากจิตอีกพวกหนึ่งซึ่งเป็นอัพยากตะเหมือนกันก็คือว่าวิบากเนี่ยแม้ไม่ใช่กุศลแม้ไม่ใช่อกุศลแต่มันเป็นผลของกุศลเป็นผลของอกุศล นะครับ ซึ่งต่างจากอีกพวกหนึ่งซึ่งเราเรียกว่ากิริยา กิริยาเนี่ย ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลแล้วตัวเขาเอง ก็ไม่ใช่ผลของกุศลไม่ใช่ผลของอกุศลก็คือไม่ใช่วิบากด้วย นะครับเพียงแต่ว่ามีอาการคล้ายๆกับกุศล แต่เขาไม่ให้วิบาก เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เราก็รู้ข้อต่างกันแล้วว่าอัพยากตจิตเป็นยังไงนะครับ มีอะไรเสริมไหมครับ
ครับ ก็อัพยากตะนะครับก็ ลักษณะเขาก็คือมีอวิบาก อวิบากก็คือไม่ให้วิบาก อัพยากตะนอกจากวิบากจิตกับกริยาจิตก็มีนะครับ ที่ไม่ใช่จิตก็มีอยู่ก็คือรูป แล้วก็พระนิพพาน นะครับ รูปธรรมก็เป็นธรรมชาติที่รู้อะไรไม่ได้ นะครับเป็นแต่ถูกรู้พระนิพพานก็เช่นกันไม่รู้อะไรนะฮะ เพราะฉะนั้น สองอย่างนั้นก็เป็นอัพยากตะเหมือนกันไม่ใช่ไม่เป็นนะฮะเพราะอัพยากตะ ก็แปลว่าไม่กระทำให้แจ้งก็คือไม่ทรงพยากรณ์ไว้ว่าเป็นกุศลและอกุศลนั่นเอง วิบากก็ อย่างที่อาจารย์โบอธิบายแล้วนะครับ ตัวเองไม่ได้ สร้างผล นะฮะตัวเองเป็นผล ส่วนกริยา นะครับตัวเองก็ไม่สร้างผลและตัวเองก็ไม่ได้เป็นผลด้วย นะฮะ ทีนี้พูดถึงผลก็ควรจะพูดผลสักหน่อยหนึ่งว่า ผลมีสองผล
อ๋อครับ
ครับอาจารย์โบมีไหม มีอาจารย์โบพูดเลย
คือ
ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยต้องพูดถึง คำจำกัดความก่อนนะครับเมื่อกี้ผมลืมอธิบายไป ที่ท่านใช้คำว่าโดยเป็นจิตที่ไม่ควรแก่วิบากไอ้คำว่าไม่ควรแก่วิบากมัน มีความหมายว่ายังไงไม่ควรแก่วิบากถ้าเราไม่เคยอ่านมาก่อนเราก็จะงงว่าเอ๊ะไม่ควรแก่วิบากมันคืออะไรนะครับมันคือไม่มีวิบากนั่นเอง ไม่มีวิบากแปลว่าไม่ให้วิบากก็ได้ก็
ไม่ให้วิบาก
เหมือนกัน
ครับ
ผมเป็นคนตรงมันแปลว่าไม่มีวิบาก เหมือนกันก็คือไม่ให้วิบากนั่นแหละครับจะพบว่า ทั้ง ตัววิบากเองในเมื่อตัวเองเขาเป็นวิบากเป็นผลของกรรมอยู่แล้วใช่ไหมครับยังไงยังไงซะเขาก็ไม่สามารถทำวิบากให้ตั้งขึ้นได้ อย่างนี้เรียกว่าไม่มีวิบากนะครับหรือไม่ควรแก่วิบากนั่นเองเพราะตัวเองเป็นวิบากไม่อาจจะบันดาลวิบากที่เกิดต่อมาได้ นะครับแม้กิริยาจิตเนี่ยก็ได้ชื่อว่าไม่ควรแก่วิบากเหมือนกันก็คือไม่มีวิบาก อย่างที่บอกแล้วว่า กิริยาจิตเนี่ยสักแต่ว่าทำกิจนั้นๆให้สำเร็จเท่านั้นเอง เมื่อทำกิจนั้นๆสำเร็จแล้วก็ไม่ได้ยังวิบากให้ตั้งขึ้นในอนาคตก็ชื่อว่าไม่มีวิบากเหมือนกันนะครับ เป็นอย่างนี้ ก่อนอื่นผมลืมอธิบายคำว่าวิบากไปนิดนึงนะครับวิบากเนี่ย ท่านก็พูดถึงว่าวิบากคืออะไรเมื่อกี้เราเข้าใจความไม่ใช่ว่าทำไม เราเพียงตอนนั้นเราเพิ่งรู้เองว่าวิบากเนี่ยทำไมถึงได้ชื่อว่าอปยากตะเป็นยังไงนะครับแต่เราลงรายละเอียดนิดนึงว่าทำไมธรรมชาตินี้ได้ชื่อว่าวิบากนะครับวิบากแปลว่าสุกงอม เป็นผลที่สุกงอม นะครับ คือเวลาเราทำกรรมใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าทำกรรมเสร็จแล้วเนี่ยกรรมก็จะให้วิบากไม่ใช่อย่างนั้นมันก็ต้องรอโอกาสของเขา รอถึงพร้อมด้วยปัจจัยทั้งหลาย นะครับเมื่อถึงพร้อมด้วยปัจจัยทั้งหลายแล้ววิบากจึงจะตั้งขึ้นได้ ตอนที่ระหว่างที่กรรมเนี่ยรอปัจจัยอยู่ยังไม่ทำผลให้ตั้งขึ้นเนี่ยถ้าคือบอกว่าเหมือนการบ่มผลไม้ให้สุก ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้เสวยวิบากใช่ไหมครับรอจนฝ่าว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กรรมนั้นถึงพร้อมด้วยปัจจัยอย่างอื่นแล้ว ยังวิบากให้เกิดขึ้น เราถึงมีการเสวยผลของกรรมนั้นใช่ไหมครับ เป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้เนี่ย ท่านบอกว่าขอแวะนิดนึงนะครับ อย่างเมื่อกี้เราพูดถึงแล้วว่าวิบากนี่เป็นผลของกรรมใช่ไหมครับ เผอิญ เวลาเราพูดถึงผลของกรรมเนี่ยมันมีทั้งฝ่ายนามกับฝ่ายรูปใช่ไหมครับ ท่านบอกว่าไอ้คำว่าวิบากเนี่ยท่านจะใช้เฉพาะฝ่ายนามเท่านั้น ท่านไม่ใช้กับฝ่ายรูป เหตุผลก็คือว่าเวลารู้สึกว่าเนี่ยเรากำลังเสวยผลของกรรมดีกรรมชั่วอยู่เนี่ย ใครเป็นคนเสวยนะครับนามเป็นคนเสวยนะไอ้ความรู้สึกสุขทุกข์ทั้งหลายเนี่ย มันเป็นวิบากนะครับถามว่าใครรู้สึกสุขทุกข์นามรู้สึกสุขทุกข์นะ ไอ้รูปส่วนที่เป็นผลของกรรมเนี่ยไม่มีความรู้สึกอย่างนั้น นะครับมันเป็นรูปธรรมเป็นธรรมชาติที่มืดบอดใช่ไหมครับ อย่างถ้าเราเรียนต่อไปเราจะพบว่าผลของกรรมมันมีทั้งฝ่ายนามพวกจิตทั้งวิบากจิตทั้งหลายนี่แหละแล้วก็ฝ่ายรูปพวกกรรมชรูปคือแปลว่ารูปที่เกิดจากกรรม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าวิบากเนี่ยท่านเลยบอกว่าเป็นคำที่ใช้ เฉพาะสำหรับนามเท่านั้นนิยมใช้สำหรับนามเท่านั้นนะครับเพราะเป็นผู้เสวย นะครับเมื่อเป็นผู้เสวยเงี้ย เมื่อกี้ผมอธิบายว่านิดนึงก็คือว่า เพราะงั้นวิบากเนี่ยก็คือ การที่เราเสวยผลของกรรมดีกรรมชั่วใช่ไหมครับทีนี้มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นมาว่า อย่าง เมื่อกี้ที่อาจารย์ธนพลพูดถึงว่าเวลาที่ผูกว่าเวลาวิบากเกิดขึ้นมาคือเราเสวยสุขเสวยทุกข์ใช่ไหมครับ มันก็เกิดมีคำถามแย้งขึ้นมาได้ว่า พอดีมันยังเรียนไม่ถึงเดี๋ยวพูดถึงว่าไอ้อย่างการเห็นอย่างจักขุวิญญาณของเราเนี่ยถ้าเราเรียนต่อไปในอเหตุกจิตเนี่ย เราจะพบว่าเวทนาเนี่ยเป็นอุเบกขาใช่ไหมครับอย่างโสตวิญญาณก็เป็นอุเบกขาใช่ไหมครับ แล้วปัญหามันเกิดขึ้นก็คือว่าไหนบอกว่าถ้าเกิดว่า เรา ได้รับวิบากที่ดีใช่ไหมครับเราก็จะมีความสุขก็คือได้เห็นได้อารมณ์ที่เป็นอิทธารมณ์เราก็มีความสุข ถ้าได้วิบากไม่ดีก็คือได้เห็นภาพไม่ดีเราก็มีความทุกข์ แต่ว่าจริงๆแล้วการเห็นของเราเนี่ยเวทนามันประกอบด้วยอุเบกขานี่ นะครับแล้วมันยังไงกันแน่นะครับ มันก็เลยต้องมาพูดถึงผลสองอย่างที่อาจารย์ธนพลยกขึ้นมา